คือเราจะมองแค่ว่า มุมที่จะมีการเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันต้องน้อยที่สุดนะครับมันต้องน้อยที่สุดครับก็แสดงว่ามีความคึกคักแต่ต้องยอมรับ ที่ลุงพูดก็ถูกหมด <laughs> ที่ลุงพูดก็ถูกหมด เพราะว่ามันมีคำว่า มันมีรูปแบบฮะมันมีรูปแบบเหมือนนัก เรียนนักศึกษาเนี่ย จะแบกตราสถาบันอยู่ในตัวเอง จะแบกตราสถาบันอยู่ในตัวเอง ดังนั้นถ้าเด็กกลุ่มนี้ มีสถาบันในตัวเองว่ามาจากโรงเรียนนี้มาแล้วเป็นไง เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่กลับมาแล้วช่วยครอบครัวช่วยพ่อแม่เป็นคนที่ มี นิสัยดี พา ลุกให้ คนแก่ชรานั่ง ช่วยหิ้วของข้ามถนน เป็นคนขยันเนี่ย ตาสัญลักษณ์นั้น ก็จะถูกชื่นชม ในตัวเขา แต่ถ้า ใส่ตราสัญลักษณ์ของสถาบันนั้นๆแล้วก็เป็นไง ไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปต่อยตีกัน ตราสัญลักษณ์นั้น ก็จะเสียหายไปด้วย อธิบายแบบนี้มันก็จะเป็นมุมมองของภาพลักษณ์ เช่นผมเป็นยูทูบเบอร์ลุงป้า ถ้าผมไปฆ่าใครไปต่อยตีใครมีเรื่องใคร คนจ่อหัวก็บอกว่า เอานะครับ ยูทูบเบอร์ลุงครับยูทูบเบอร์นายชัยพลยูทูบเบอร์ลุงพลนะครับไปมีเรื่อง กับคน ข้างบ้านครับ ยูทูบเบอร์ลุงพลนะครับไปขโมยของคนครับยูทูบเบอร์ลุงพลครับ ไป ถูกดำเนินคดีครับในเรื่องหมิ่นประมาทยูทูบเบอร์ลุงพลยูทูบเบอร์ลุงพลยูทูบเบอร์ลุงพล มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เราคิดว่า จุดหนึ่งที่แม้นจะเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นผมว่า มันก็จะเป็นการ เตือนมันจะเป็นการเตือนนะเป็นการเตือนแล้วก็เป็นการ ทำให้เราคิดมากขึ้นหรือให้เราตระหนักมากขึ้นว่า เฮ้ย ถ้าเรารู้ว่า ลุงเขาก็จะมีขีดจำกัดในเรื่องนี้อยู่เหมือน ป้าแตนก็รู้จุดบอดของลุงอยู่ แบบเนี้ย เราก็อยู่กันมาจน 3-4 ปีเนี่ย เราจะมา มาเอาจุดนี้เพื่อมาเกลียดลุงเหรอก็คงไม่ใช่ นะ เวลาผมจะวางน้ำหนัก ผมจะชั่งน้ำหนักนะครับ ผมจะชั่งว่าลุงเนี่ย แกเครียดกว่าพวกเรา ลุงมีความเครียดกว่าพวกเราลุงมีความเครียดกว่ายูทูบเบอร์ คนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนก็มี หัวจิตหัวใจบางอารมณ์มันไม่ อารมณ์มันไม่เที่ยงนะครับ ในมุมนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมก็เลยคิดว่าส่วนหนึ่งก็มีส่วนสำคัญนะก็คือ ถ้ามันไม่มีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ย ยูทูบเบอร์พวกเราจะทำอย่างไร หมายความว่ามันไม่มีเรื่อง ที่จะสานต่อ ที่จะให้ FC ตรึง FC เราดู FC เราชอบแบบไหนอ่ะ นี่คือจุดเกิดเหตุก็คือหมายความว่า สถานการณ์น่ะมันคลี่คลาย สถานการณ์มันชัดเจนนะครับแต่ว่า วิธีการจะตรึงคนดูของแต่ละช่องเนี่ย นี่คือปัญหาของ YouTube ยูทูบเบอร์นะฮะว่าจะทำอย่างไรให้ FC มาดู นะครับ ดังนั้นแต่ละช่องเขาก็จะมีอัตลักษณ์ของตัวเองจะมีวิธีการของตัวเอง ดังนั้น เหมือนล่าสุดนะครับที่มี คนที่เขาใช้อะไรดียูทูบเบอร์หรือเขามีหลายช่องที่เขาทำนะเพื่อสร้างรายได้นะครับ นะอินฟ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ แบ็คโฮหรืออะไรน่ะนะครับ แล้วมีช่องต่างๆเขาออกมาลงก็คือ ต่อยกันอย่างรุนแรงต่อยกันไม่รู้ต่อยกันรุนแรงป่ะ มันถูกมองว่าเฮ้ย ตอนนี้การคิดหาคอนเทนต์เนี่ย การคิดหาคอนเทนต์เนี่ย มันเข้าขั้นถึงจะต้อง มาต่อยตีกันให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วเหรอ บางคนก็บอกว่าคอนเทนต์ คือถ้าคุณจะต่อยกันเนี่ยแล้วคุณไปเต็มถนนแล้วก็มีการ กล้องแต่ละกล้องไปถ่ายเนี่ย มันเหมือนการอำนวยการสร้างหรือเปล่า ถ้าคนจะต่อยกันจริงๆเขาต้องไปต่อยแบบเงียบๆแต่เมื่อเป็นคนดังแล้วต่อยกันก็ต้องตั้งกล้องแล้วก็ต่อยกัน เพราะหลายครั้งที่คนเหล่านี้ทำก็ไปทำแบบให้คนคล้อยตามว่าจริงหรือไม่จริง สามารถขึงขังแล้วก็สามารถฟัดเหวี่ยงกันได้ เพราะว่าเป็นการอำนวยการสร้าง อันนี้คำว่าคอนเทนต์นี้เริ่มที่จะ ไปในทางที่มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเป็นคอนเทนต์ แสดงว่าทำ นั่งคุยธรรมดาคนไม่ชอบละต้องมีเรื่อง ตอนนี้กำลังเป็นปัญหากันอยู่นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมต่างประเทศก็เหมือนกันครับ เพราะว่าคอนเทนต์อย่างเดียวเนี่ยต่างประเทศก็เหมือนกันครับมีทั้งสร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์ มีทั้งอันตรายแล้วก็ ชั่วร้าย นะครับมีทั้งหลอกลวงมีทั้ง อาจจะอีกอันหนึ่งก็คือ นัดหมายกันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็มาตัดต่อ แล้วก็ทำให้ตกใจเช่น คนนี้เดินไปแล้วหายตัว แล้วก็มาถ่ายอีกทีคือตกใจ นะแบบนี้ นั่นคือคอนเทนต์นะครับ อ่ะทักทายกันครับผมนะก็ทุกท่านตอนนี้ก็ ผมก็เห็นพี่อนุวัฒน์นะครับไม่รู้พี่วนัทอยู่ไหนนะพี่วนัทก็ นานๆท่านก็ไลฟ์เนาะนะครับขนาดพวกเรายังอยู่ พยายามพูดทุกวันยังแย่เลยนะพี่อนุวัฒน์และทุกคนอยู่ยังไงที่ไหนเนาะ แล้วทุกคนจะอยู่ยังไงได้เนี่ยนะฮะ ก็คิดยาวนะ ปรับตัวก็ไม่ได้นะถ้าปรับตัวใหม่ถ้าผมจะปรับตัวใหม่ผมต้องสร้างช่องใหม่เลยนะครับเพราะว่า มันจะต้องเป็น รูปแบบใหม่ นะครับ ที่ว่าทำอะไรแล้วมีคนมาดู แต่บางคนถ้าไม่มีภาพลุงป้าก็ไม่มาดู ไม่พูดถึง ลุงป้าก็ไม่มาฟังแบบนี้นะมันก็เลยเป็นปัญหาของ YouTube ช่วงนี้เพราะลุงป้าเองก็ท่านก็พยายามที่จะ อยู่ในจุดที่ตัวเองก็ระวังนะครับตัวเองก็คือ ยังถูกลงโทษอยู่แต่ว่า ประกันตัวออกมานะดังนั้นถ้าพวกเรามี ตราสัญลักษณ์ลุงป้าอยู่เนี่ย ถ้าเราไป ทำอะไรแล้ว ถูกมองว่าเป็นลุงป้าอีก มันก็จะเป็นผลเสีย ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่พูดยากเรื่องนี้พูดยากมากนะครับ นะฮะอ่ะทักทายนะครับ แล้วเราคุยกันต่อนะครับหลายเรื่องทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ วันนี้เป็นไลฟ์แรกเนาะ <laughs> ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้ ถึง 1,000 วิวไหมนะครับ ยูทูบเบอร์ต้องยอมรับนะครับว่าช่องเราล้มเหลวหมดทุกช่องนะครับล้มเหลวหมดทุกช่องนะครับ นะเราต้องพัฒนาต่อไปล้มเหลวล้มเหลวคือเราทำยอดไม่ได้เท่าเดิม นะครับแล้วก็ถือว่าล้มเหลวนะครับแต่เราก็ไม่ทิ้งมัน นะครับเราก็ไม่ทิ้งมัน นะครับสถานการณ์มันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อใกล้จะยื่นอุทธรณ์เพราะว่าทุกคนก็จะกลับมาดูแล้ว ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วก็มันไม่มีเรื่องด่ากันแล้วนะ มันไม่เรื่องด่ากันอุทธรณ์ฎีกาไม่มีเรื่องด่ากัน นะครับก็จะแค่เขามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แนวทางหรือตอนนี้เรื่องมีอะไรบ้าง น่าสนใจนะฮะ ก็ช่วงนั้นก็ สายวิเคราะห์ก็พอจะ พอที่ ทำยอดวิวได้บ้างนะครับ ต่อมาสายฟาดนี่แหละครับจะอยู่ยาก นะมันเป็นสถานการณ์ถัดไปเนาะนะฮะแล้วก็มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับ การดูดกันอะไรแล้วนะครับได้ข่าวว่ามีคนบอกว่าถ้าเจอช่องใดดูดจะไม่ไปดู นะครับ เพื่อจะอำนวยลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของช่องมันก็จะมีการเรียนรู้พัฒนากันต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณคำใหม่ครับคุณรพีพงศ์นะครับผมคุณปราณีคุณณประภานะครับคุณ กะบิน้อยนะครับผมนะครับ พี่โสดาน้ำเอาพี่โสดาสวัสดีครับผมนะครับนะพี่โสดากามินนะครับเนี่ยกามินนะเนี่ยนะครับ โสดากามิน <laughs> เพิ่มชื่อเลยโสดากามินนะสวัสดีครับสมาชิกทุกคนนะครับผมคุณแอ๊กครับนะครับคุณโสพลนะฮะคุณแอนนี่คุณ หน่อยๆนะครับคุณหัวเว่ยครับผมคุณสวัสดิ์คุณ ยายอ๋อยนะฮะยายอ๋อย นะไม่ใช่แม่เอกเนาะยายอ๋อยคุณวิไรนะฮะคุณพิรัตน์คุณสมศรีนะครับอาจารย์คุยเรื่องกามิน <laughs> นั่นไงกามินชาลีดีกาสนุก ผมจะต้องไปเรียนรู้ใหม่แล้วเนี่ยพี่โสดา ยังไม่ค่อยได้ไปดูเลยนะฮะ นะฮะอ้าวแล้วแฟนเก่าของเขาอ่ะ แฟนเก่าที่ทำให้ชาลีอกหักเนี่ย เขาจะทำยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่าชาลีมาดังกว่าซะแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาน่ารักไปดูกามินชาลีกันหมดแล้ว นะตามกระแสนะ นะฮะ นะ เดี๋ยวผมจะต้องติดต่อชาลีให้ มา โฟนอินมาที่ช่องผม <laughs> นะคุณมนทนาครับคุณพัชรากรนะคุณสมศรีคุณศักดิกาครับคุณวัฒนาเนาะแอดโอ๊ตครับสวัสดีครับแอดโอ๊ตครับสบายดีนะแอดโอ๊ตนะคุณวัฒนาครับผมนะครับคุณสุนทรคุณ FGG คุณสวัสดิ์นะครับคุณเดือนเพ็ญ นะครับคุณศักดิกาบอกว่าเชื่อมั่นในลุงยืนหนึ่งตลอดไปโอ้น่ารักมากขอบคุณมากครับ พี่ปุ้ยพีครับผมสวัสดีครับผมนะครับคุณวัฒนาบอกว่าแต่เรื่องนาทีคนที่ติดตามจริงๆและมองอย่างในอคติดูออกว่าอะไรคืออะไร นั่นแหละครับดังนั้นน้องนาทีก็ผมว่าน้องนาทีก็มี ยังรักเหมือนเดิมแต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้น้องนาทีก็ถูกทำถูกแล้ว ก็คือ ต้อง ต้องเลี้ยวรถไปแบบอื่นนะครับ ดังนั้นเรื่องต่อไป มันก็ยากนะผมก็เห็นใจเขานะมันเรื่องยากนะ แต่น้องทีก็มีความสามารถนะฮะต้องให้กำลังใจนะให้กำลังใจทุกส่วน นะครับให้กำลังใจทุกส่วนนะครับ คุณเดือนเพ็ญครับชื่อลุงทุกคน ก็หารายได้ในช่องนั้นๆใช่ครับนะฮะ ดังนั้นอย่างที่ผมว่านะ กลับมาเถิด กลับมาเถิดวันว่า วันผ่านพ้นไปยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ FC นะครับต้องกลับมานะฮะ ถ้า FC ทิ้งยูทูบเบอร์ลุงป้าไปด้วยเนี่ย ความแข็งแรงมันจะไม่มีแล้ว แต่ถ้าวันไหน ฝั่งนู้นด่ามันตอนนี้ คนที่จะโจมตีลุงป้าเนี่ยจะยัง ก็คงจะมีน้อยอยู่นะครับ แต่มีคนเกลียดมี นะครับแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ใครจะด่ามันก็ไม่รู้อีกนะครับมันเป็นอนาคตแต่ว่าต้องรักษา ยูทูบเบอร์ เอาไว้นะครับ ก็คือให้กำลังใจเขานะครับ คุณคือน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ FCTP คือน้ำหล่อเลี้ยงยูทูบเบอร์ นะครับยูทูบเบอร์ นะครับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงต้นไม้ใหญ่ของเราด้วยก็คือลุงป้า มนโอม Channel แล้วก็ ป้าแตน Channel นะครับ นะฮะ คุณเจริญนเมติครับผมคุณกอบกูลเดี๋ยวนาทีก็ไปหาลุงป้าเองนั่นแหละครับคือ ความผูกพันเนี่ยมันทำลายกันไม่ได้ มัน เอาง่ายๆ นะครับก็มัน คน สนิทสนมกันเนี่ย มันคล้ายๆว่าเหมือนผัวกับเมียนั่นแหละ นะแต่มันจะเป็น คนสนิทกัน จะ มีข้อเข้าใจผิดกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ความผูกพันยังเหมือนเดิม นะครับเชื่อผมเถอะ นะครับแต่บางอย่างเนี่ย ใช้เวลา นะครับแค่นั้นเองนะครับ น้องนาทีนี่ก็ นะครับ แกก็รักลุงป้านะครับ แต่จุดที่คนอยู่เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามันก็จะ มีจุดที่อาจจะเกินจะขาดมันธรรมดานะครับยังไงก็กลับมานะฮะไม่ต้องห่วงนะครับลุงป้าคงไม่ถึงขัด แตกหักกันก็ไม่มีหรอกครับนะผมเชื่อมั่นของน้องนาทีก็มีความรักของเขาอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ อันนี้ก็คือ แยกกันก่อน คุณจักรพัฒน์ครับสี่ครับนะฮะ คุณสนิทครับคุณเคเคนะครับผมนะครับ แอนนาทีออกคลิปแล้วค่ะอาจารย์ เขาเคลียร์หลังกันอะไรเข้าใจแล้วนั่นแหละครับนะฮะ น้องนาทีมัน เห็นบ่อยเวลาเขามีทะเลาะกับใครแล้วก็เขาสามารถที่จะขอโทษกันขอโทษได้ไวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเนี่ยนี่คือพวกเรานะฮะจิตใจพวกเราเนี่ย เราจะเข้าใจจุดนี้ดีไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเรายังไงก็ยังรักทุกฝ่ายเลยเนาะนะครับ นะฮะ เพียงแต่ว่า จุดบางจุด ค่อยๆคลี่คลายไปแล้วกันนะครับ ไม่นำไปแบบรุนแรงนะครับนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับเคลียร์กันได้หมดนะฮะหลังมงหลังไมค์นะครับคุณลินลินครับผม คุณดรุณีครับคุณพัชรากรพลวัฒนานะครับ คุณกอบคุณบอกว่าให้กำลังใจทุกคนนะครับนี่แหละครับเรา แค่เป็นคนตามดู นะครับเราจะตามไปแต่ว่าบางจุดเราจะดูเฉยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างกัน เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแต่นั้นคนที่ทะเลาะกันผมไม่ได้ไปคิดว่าคนนั้นเลวคนนี้ชั่วนะผมคิดว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว นะทีนี้มันก็จะมีเรื่องคอนเทนต์ มันก็อธิบายยากนะว่าทุกเรื่องก็เป็นคอนเทนต์นั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันมีการจัดตั้งคอนเทนต์ขึ้นได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไอ้คน ที่มี เขาทำเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งเพจอะไรต่างๆที่ดังๆมากคนดูเป็นล้านๆนะครับ เขาก็จะมี คอนเทนต์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คำว่ายูทูบเบอร์เนี่ย YouTube เนี่ย มันจะมีขีดของมันอยู่นะครับ เช่นเราทำ2เราควรทำ3อย่าตกกว่า3ถ้าคุณจะดีขึ้นคุณต้อง4แต่ละวันคุณต้องเพิ่มไป1ครั้ง YouTube มัน จะชอบนะครับ มันมีสถิติของแต่ละคนหมดเลย สถิติล้มเหลวกับไม่ล้มเหลวมันจะเตือนบอกว่า ตอนนี้ระยะนี้ คนที่ติดตามคุณประจำน้อยลงนะครับ <laughs> มันพยายามกระตุ้นละน้อยลงนะครับ โอ้โหนี่ขอแสดงความดีใจมากนะครับที่คุณขยันนะเนี่ย ที่ลงมาเห็นไหมไม่มีเป็นผลดีเห็นไหมมันก็ยกย่อง มันยกย่องมันก็เตือนนะ YouTube เป็นอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นคุณจะได้มากขึ้นเรื่อยๆคุณต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆนะจน เขาเรียกว่า จาก แคมเปญเล็กๆคุณต้องแคมเปญใหญ่ๆคุณต้องจ้างคนมาดูแลจ้างคนตัดต่อ แล้วก็ร่วมกันคิด นะครับ เนี่ยผมไปดู คนคนหนึ่งนะ เขาพูดเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องคนที่เห็นผีเรื่องนั่นเรื่องนี้หรือไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ผมแทบไม่ค่อยรู้ชื่อเขานะแต่เขาเก่งอ้วนๆมีเขา เขาพูด แบบได้ความรู้เยอะนะครับ ทีนี้เขาก็ ผมนึกว่าเขามีคนไม่กี่คนนะ ปรากฏว่าเขา มีตึก แต่ละห้องแต่ละชั้นมีแต่ลูกน้องเขาเต็มเลย โอ้โห ใหญ่มาก นะครับ ไม่ธรรมดาครับ นะแสดงว่าคือระดับคนดูประมาณว่า มีคนติดตาม ไม่ถึงล้านนะ แต่เขาก็จะวางแผนนะครับออกมาหลายทางทั้ง YouTube ด้วยทั้งเพจด้วยเรียกว่า ดู1 ชั่วโมงนี่มีคนดู ประมาณ 50,000 ขึ้น นะประมาณนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว นะครับ โอ้โหเขาต้องจ้างคนเยอะนะ คือคิดการใหญ่มันต้องใหญ่ไปด้วย นะครับ คือเพื่อได้เงินนะฮะมันก็จะเหนื่อยทุกวันทุกวันนั่นแหละครับนะแต่ละคนเนาะ นะครับ แต่เราถ้าจะมานั่งรอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็คง <laughs> เราต้องการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะฮะ20 ปีที่แล้วก็ยังอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยู่นะฮะจนป่านนี้ก็ยังไม่ถูกแบบนี้นะฮะ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับให้กำลังใจนะขอบคุณมากคุณระดาสิครับนะฮะ คุณย่าน้องซีบอกให้กำลังใจขอบคุณมากครับคุณไฟบอกว่าเคลียร์หลังจบแล้วนั่นแหละครับ เคลียร์หลังจบแล้วก็คือ หยุดจุดนี้ก่อนเพราะว่า ลุงจะกลายเป็นประเด็นกับทางสังคม การเข้าใจนี่แหละผมจึงบอกว่าน้องละทีเนี่ยก็เป็นคนน่ารักเขาก็รู้จุดของเขาอยู่นะครับในที่สุดแล้วก็ต้อง ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะ เดี๋ยวก็มาน้องทีเดี๋ยวก็มา สักระยะหนึ่งนะครับ คุณยุพนันนะสิครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณพยาวครับสิครับคุณ30ครับสวัสดีครับคุณพี่30นะครับคุณวันครับคุณ CCNN นะครับคุณ วัสดาบอกว่าเรามาถึงจุดนี้เรากำลังติดตามเรื่องราวลุงป้าส่วนรายละเอียดเราจะมอง การกระทำของแต่ละคนโอ้โหคุณวัสดามีหลักดีมากครับอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่า มันแต่ละช่วง สภาพแวดล้อมมันต่างกันไง แต่ละอย่างอยู่ที่สภาพแวดล้อมหรือบริบทมันจะต่างกันนะครับ เราก็ต้องดูแบบ ดูยังไงให้มีความสุข <laughs> นะคุณหมวดบัวทองคุณ CTL นะครับผมนะฮะคุณนิตยาช็อปสวัสดีครับผมนะครับคุณโฮเวยครับ ฟังลุงพูดก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนาทีแต่ฟังแล้วเป็นห่วงคุณนาที นะครับ เดี๋ยว ทุกคนก็จะมีจุดที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับ น้องนาทีก็จะเอาไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับ นะเพราะว่าแต่ละคนถ้าไม่ถึงที่สุดไม่พูดหรอกครับผมเชื่อเรื่องหนึ่ง คนเราเนี่ย มันต้องมีจุดระบายอ่ะ จุดระบาย บางทีเก็บไว้เยอะพอระบายทีก็เยอะ นะครับ ดังนั้น ทุกคนมีเหตุผลในส่วนนี้ผมว่าทุกคนมีเหตุผล แต่ถ้า เหตุผลมันมีแล้วมันก็ จะพัฒนาสืบไปนะครับ จริงๆถ้าตัวผมนะผมรู้สึกว่า เวลาลุงพูดบางครั้ง พูดแรงแต่มันก็จะมีมุมแบบแย่แบบอะไรแบบ ทำให้คิดแบบกระแทกแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเราก็เชื่อมั่นลุงในทัศนคติในวิสัยทัศน์ของแกนะ ถ้าใครยอมรับจุดนี้ ถ้าลุงด่าผมผมก็ต้องยอมรับ แบบเนี้ยผมก็ต้องหันมามองตัวเอง เพราะ ลุงไม่ได้ ลุงไม่เคยด่าแต่ถ้าถึงด่าแสดงว่าลุงก็แย่แล้วล่ะหมายความว่าลุงเก็บไม่ไหวแล้ว ลุงมันจะระเบิดแล้วเนี่ยนะครับ คนที่เก็บอะไรไว้เนี่ยมันไม่ดีนะครับ คนที่เคยพูด คนที่ชอบพูดอะไรก็พูดตรงเนี่ยก็คือคน ถ้าเก็บแล้วก็จะไม่สบายใจ เก็บมากไปก็ไม่สบายใจหรือจะเป็นไข้เป็นอะไรไป แต่ถ้าได้ระบายไวบางคนจุดเดือดต่ำบางคนจุดเดือดสูง บางคนจุดเดือดสูงแต่มันมีช่องเก็บความรู้สึกไว้เยอะๆแต่การเก็บความรู้สึกเนี่ยมันเป็นทุกข์ ถ้าเก็บรู้สึกที่ไม่ดีนะ เช่น อยากจะบอกจุดหนึ่งจุดนั้นคนนั้นคนนี้เราเกรงใจแล้วเก็บไว้เก็บไว้ทับถมไว้ทับถมไว้ นะแบบเนี้ย คนเก็บจะเป็นทุกข์ แต่ถ้าช่องเก็บดีความ จุดเดือดมันก็จะสูงขึ้นก็คือถ้าไม่ถึง100ก็ไม่เดือดนะแต่บางคนจุดเดือดต่ำ นิดหน่อย50 องศาก็ ระเบิดละ ดังนั้นแต่ละคนก็จะ มีจุดนี้ต่างกันนะครับ ผู้หญิงจะมีจุดเดือดสูงนะครับจะเก็บความรู้สึกไว้เยอะส่วนผู้ชายมันเก็บความรู้สึกไว้ไม่ได้ไม่เยอะ ความโกรธความอะไรเก็บไว้ความไม่พอใจเก็บไว้ มันเก็บได้ไม่นานนะครับ คุณสุรชัยครับคุณพิมพ์แพรมณีแนนป้าวันครับผมนะครับ ดังนั้นผมก็เลยพวกเราก็เลยเข้าใจ เราจะ ไม่ไปเข้าร่วม นะครับเราจะดูแบบห่างๆนะครับ เมื่อดูห่างๆแล้ว จุดบุคคลที่อยู่ในเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขาก็จะ พัฒนาแล้วก็พูดคุยกันต่อไป จะได้รู้จุดบอดจุดอ่อนจุด แข็งของแต่ละคนกันนะครับ การคบกัน เราจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงก็ต่อเมื่อเราคบกันนะครับ คลุกคลีกัน นะครับ เรามีศีลมีอะไรไหมไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราเฮ้ยเราเป็นคนมีศีลนะแต่ถ้าเราไปอยู่กับคนอื่นเนี่ย จึงจะรู้ว่าเรามีศีล มันจะอยู่ที่พฤติกรรมดูที่การปฏิบัติ นะครับ แต่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณทำผิดศีลก็ได้ นะครับ ศีลจะรู้เมื่ออยู่ร่วมกันนะครับ นะฮะ คนที่จะไปอยู่ร่วมกันจึงจะรู้ว่าศีลไม่เสมอกันหรือศีลเสมอกันเห็นไหม